สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะตามคุณตาไป ไปทำอะไรกันดีนะ เดี๋ยวยังไม่บอกนะคะ ให้ทุกคนดูเอาเนาะว่าเนี่ยค่ะ เตรียมกระกระถังไปนะคะ ว่าเราจะไปทำอะไรกันนะคะ ไปค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะทุกคน แต่แอบบอกไว้นิดนึงนะคะ ว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนและที่ทุกคนชอบกันมากๆเลยนะคะ ยิ่งเอาไปแกงใส่หน่อไม้นะคะ ยิ่งอร่อยมากเลยค่ะทุกคน เป็นของบรรพื้นบ้านของเรานะคะ แล้วก็ อยู่ในน้ำนะคะ ทุกคน หาทานได้ยากนะคะ ทุกคนไปค่ะ ตามคุณตาไปกันเลยค่ะ ทุกคนไปกันเลย มาถึงแล้วค่ะทุกคนแน่แน่ น่าจะพอเดากันได้แล้วไหมคะว่าเนี่ยเรามาทำอะไรกันนะคะ ทุกคน ค่ะ เฉลยก็ได้นะคะ ทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมา งมหอยขมกันค่ะทุกคน นี่นะคะ ที่เห็นนี่ก็คือเป็นสระหลังบ้านของเรานี่เองนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ในสระก็จะมีปลาด้วยนะคะ ทุกคน แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าหอยขมจะเยอะไหมแล้วก็ตัวใหญ่ไหมคะทุกคนเดี๋ยวนะคะขออนุญาตลงไปก่อนนะคะกลัวจะกลิ้งลงไปนะคะทุกคน เนื่องจาก ทางมันชันมากๆเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคน ลงมาแล้วค่ะจะให้ดูทางว่ามันชันขนาดไหนนะคะ ทุกคนยังอยู่ดีนะคะ ทุกคนให้ดูบรรยากาศในสระนะคะนี่ค่ะ มีบัวด้วยนะคะ นี่นะคะ ทุกคนเรียกว่าบัว เจ็ดตะบุตรนะคะ ซึ่งสามารถกินสายมันได้นะคะ ทุกคนเอามาแกงเลียงนะคะ อร่อยมากค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ แล้วก็ขอบสระของเราก็ยังมีผักบุ้งอีกนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ยอดงามมากเลยค่ะ ทุกคน นี่โหผักบุ้งงามมากค่ะไม่อยากเหยียบเลย เดี๋ยวเราเอาใจช่วยคุณตากันนะคะ ทุกคนว่าวันนี้เราจะได้หอยขมกันเยอะไหมดูใกล้ๆค่ะ อ่ะได้ยินเสียงแล้วค่ะ <laughs> ได้ไหม แม่ อยากจะลงไปงมด้วยจังเลยค่ะทุกคนถ้าไม่กลัวว่า โทรศัพท์จะตกน้ำนะคะทุกคน เดี๋ยวมาลองมาลุ้น ตัวหอยกันอีกทีนึงนะคะทุกคนว่าตัวจะใหญ่ไหมเนาะ เนี่ยค่ะ โอ้ฟังจากเสียงแล้วน่าจะตัวใหญ่นะคะทุกคน นะคะ ทุกคนตอนนี้กำลังเดินคุณตากำลังเดินไปเก็บที่ตรงกิ่งไม้นะคะเพราะว่าหอยนะคะเขาชอบเกาะเกาะตามกิ่งไม้นะคะ เดี๋ยวรอคุณตามาใกล้ๆก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะขอดูหอยกันนะคะทุกคน มีเยอะไหมพ่อตรงกิ่งไม้อ่ะ โอ้มีหลายตัวค่ะทุกคน สระนี่เป็นสระหลังบ้านของเราเองนะคะทุกคนซึ่งขอบสระจะอยู่สูงมากนะคะสูงจากบ้านมากเลยนะคะ อันนู้นป้ายคือปักอยู่บนขอบสระนะคะทุกคน ให้ดู เห็นไหมคะทุกคน นี่ค่ะดูมุมกว้างนะคะ คุณตาจะอยู่นู้น แล้วก็ เห็นไหมคะว่าสระเราจะลึกลึกมากค่ะแล้วก็ ใหญ่ยาวมากนะคะทุกคน เดี๋ยวมาร่วมลุ้น การงมหอยภารกิจงมหอยในครั้งนี้ไปด้วยกันนะคะทุกคน <laughs> แหมมีเสียงดังเลยเพราะตัวน่าจะใหญ่ อืมเห็นไหมคุณตาบอกในตลาดนะคะขายถุงหน่อยเดียวนะคะสิบห้าบาทนะคะวันนี้นะคะเรางมจากสระของเราเองนะคะเราไม่ต้องเสียเงินนะคะแต่อาจจะต้องออกแรงนิดนึงนะคะเนาะแต่ก็ได้เราจะกินมากเราจะกินเยอะเท่าไหร่ก็ได้นะคะสระของเราเองนะคะทุกคนถ้าเหลือก็สามารถเอาไปขายได้ค่ะทุกคน ฟังจากเสียงแล้วก็น่าจะตัวใหญ่อยู่นะคะทุกคน ทุกคนคะเดี๋ยวเราลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะเป็นกำลังใจให้อยู่ขอบสระกันแล้วกันนะคะทุกคน <laughs> น้ำก็ไม่ลึกเท่าไหร่นะคะทุกคนเนี่ยน้ำประมาณสักหัวเข่าได้ค่ะ อ่ะทุกคนคะเผลอแป๊บเดียวคนงมไปเล่นน้ำแล้วค่ะทุกคน <laughs> เนื่องจากว่านะคะคนงมปวดหลังค่ะทุกคน <laughs> ตอนนี้งมทั้งตัวแล้วค่ะน้ำหัวเข่านะคะน้ำแค่หัวเข่าแต่งมหอยทั้งตัวแล้วนะคะทุกคน <laughs> โอ้อันนี้เขาเรียกว่า ทุ่มทั้งตัวจริงๆนะคะทุกคน <laughs> กระถังลอยได้ค่ะทุกคน <laughs> เออเดี๋ยวนะชูไว้ตาไหน นี่เห็นไหมคะทุกคนตัวใหญ่นะคะตัวใหญ่ นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเป้าหมายต่อไปนะคะจะไปตรงนู้นค่ะป่าบัวนะคะทุกคน <laughs> ตอนนี้นะกำลังรอยคอรอคอยไปค่ะทุกคน <laughs> คุณตาบอกน้ำมิดหัวแล้วค่ะทุกคนมิดหัวเข่าค่ะ <laughs> ระหว่างทางก็เก็บไปด้วยนะคะ ไปแล้วเป้าหมายคือที่เกาะบัวนะคะมีไหมมีเกาะอยู่ตามใต้ใบบัวบ้างไหมพ่อ <laughs> หวังว่าจะได้เอ่อเกาะอยู่ตามใต้ใบบัวนะคะหลายๆตัว ผลปรากฏว่ามีไหมตา มีแต่ตัวเล็กนะคะมีแต่ตัวเล็กนะคะทุกคน เราทุ่มทุนสร้างมากนะคะทุกคนถึงกับขนาดหลกใบ <laughs> หลกต้นบัว ถึงกับหลกต้นบัวกันเลยทีเดียวค่ะทุกคน
หอยมันเยอะแต่มันมีตัวเล็ก
อ๋อเยอะค่ะทุกคนแต่ตัวมันน้อยมันก็ยังใช้กินไม่ได้ค่ะกินก็มีแต่เปลือกมันเนื้อมันยังน้อยค่ะ ภารกิจหาหอยวันนี้นะคะดูสิเราจะได้กินหอยหรือได้กินผักกันทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า ได้เยอะไหม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ มาแล้วค่ะใกล้เข้ามาแล้วทุกคน <laughs> ใครที่มาดูท้ายคลิปอาจจะโอ้โหน้ำลึกมากๆเลยเนาะทุกคนต้องย้อนไปดูต้นคลิปนะคะว่า <laughs> น้ำในสระแล้วแท้จริงระดับเท่าไหร่นะคะทุกคน ไหนไหนโชว์ตัวหอยหน่อยค่ะหอยใหญ่ไหมไหนขอดูหน่อยตาได้ตัวหอยไหมตัวใหญ่ไหม ยังไม่ได้ค่ะทุกคนไม่เอา <laughs> เล็กก็ปล่อยเขาไว้ก่อนนะคะทุกคนให้ตัวโตก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยว เขาโตแล้วก็ค่อยมา
น้ำลึก
เป็นไงคะทุกคนน้ำลึกไหมคะ ดีนะเมื่อกี้นะตานอกจังหวะลุกขึ้นมากางเกงไม่หลุด เฮ้ เห็นนั่นแน่นี่นะคะทุกคน โอ้ได้เยอะอยู่ค่ะพอแกงอยู่ค่ะทุกคน นี่ค่ะพอแกงอยู่ค่ะพอแกง นี่ค่ะ อ่านะ ได้พอแกงอยู่เดี๋ยวขอจับดูก่อนจะได้รู้ว่าตัวใหญ่ไหม นี่ทุกคนตัวใหญ่ค่ะตัวใหญ่ ตัวใหญ่ถือว่าตัวใหญ่ได้แหละตัวใหญ่เลยเนี่ยสองตัวก็เต็มฝ่ามืออยู่เนี่ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ใช้ได้เราก็เสร็จสิ้นแล้วค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ